สวัสดีครับเพื่อนอยู่ผมโดบนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม ArcheWorld กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น 5 วันหลังจากที่ผมโพสต์การถอนจากเกม ArcheWorld ไปเมื่อครั้งที่แล้วนะฮะตอนนี้ผมก็หาได้ครบอีก 500 บูซอแล้วครับ บูซอคือเหรียญที่หาได้ภายในเกมและสามารถ earn ออกมาเป็นเงินให้เราได้นะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ทำการถอนออกมานะฮะแต่ผมจะมาทำตัวละครเพื่ออัพตัวเลเวลนะฮะให้ตัวเราเก่งขึ้นแล้วก็สามารถฟาร์มมอนได้ง่ายขึ้น ผมจะมีความเร็วในการฟาร์มมอนเพิ่มขึ้น แล้วก็หาตัวของที่เอาออกมาขายได้มากขึ้นครับ ต้องบอกเลยว่าทำไมเหรียญมันถึงราคาดีมาได้โดยตลอด เพราะว่าการที่จะอัพตัวละครครั้งหนึ่งเนี่ยมันใช้ทรัพยากรค่อนข้างเยอะ แล้วก็ค่อนข้างแพงมากนะครับ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยผมตีต่ำๆเลยนะ ต้องมีประมาณสัก 400 500 บูซอเนี่ยไอ้ที่ผมหามาต้องหมดอะอย่างเช่นไอ้ตัวกล่องเนี้ยต้องใช้ 5 กล่องต้องใช้อาเชียมเนี่ย50,000นะครับในการที่จะไป craft ของที่เราจะเอามาขึ้นปีกนะครับขึ้นปีกหมายความว่าถ้าเกิดเรามีเลเวลตันที่ 55 แล้วครับเราจะได้เลเวลเพิ่มเนี่ยเราต้องมาอัปเกรดปีกหรือว่าอัปเกรดเลเวลให้หลอดมันเพิ่มขึ้น ให้เราสามารถเก็บเลเวลจาก 55 ไปต่อได้นะฮะตอนนี้ผมก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูอาเชียม 5 กล่องกล่องหนึ่งประมาณ 55 บูซอนะครับก็ประมาณ 250 260 นะฮะผมก็รับมาเลยเดี๋ยวซื้อกล่องหนึ่งด้วย มาเรียบร้อย อันต่อไปที่จะเอามา craft ก็คือตัวนี้ครับซาติคอนนะฮะเราก็ไป search คำนี้ในตลาดได้เลยกดตัว P ขึ้นมานะแล้วก็เขียนไปเลยซาติคอนซาติคอน epic นะครับเม็ดสีฟ้าๆแบบนี้นะครับหยดน้ำใช้ทั้งหมด 5 เม็ดเหมือนกันครับเม็ดละประมาณ 20 กว่า อันนี้ก็100กว่าแล้วนะ โอ้จะหมดแล้วเนี่ยตังอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวนี้ครับเราใช้ 500 เม็ดเดี๋ยวลอง search ดูว่ามันราคาเท่าไหร่ 500 เม็ดเราก็ซื้ออันแรกก่อน เรามีอยู่ในตัวด้วยนะ 72 ก็ต้องซื้อมาอีกประมาณ 400 กว่า เราดึงกอง 300 มาก่อน เอา 100 มาอีก 2 กองแล้วกัน เรียบร้อย ของครับตอนนี้ครบแล้วนี่ครับ 3 อย่างนี้นะ ที่จะเอามาทำเป็นตัวที่จะเอามาอัปเกรดเลเวลเราให้ได้เก็บเลเวลได้มากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องแดงก่อน ตัวอาเชียมนี่แหละ แพงสุด เดี๋ยวก่อนลาเบอร์ผมจะหมดไอ้ลาเบอร์ตัวนี้เนี่ยใช้บ่อยมากนะในการเปิดกล่องเปิดไอตัวหินที่ผมหามาเปิดกล่องบอสอะไรเงี้ยมันใช้บ่อยๆนะต้องซื้อตลอดแต่ถ้าเกิดเรามีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ยแล้วมีเตียงเนี่ยมันสามารถสร้างเองได้นะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีบ้านเดี๋ยวคลิปในการซื้อที่หรือว่าทำบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมได้ซื้อที่มาแล้วแหละมาที่โต๊ะตรงนี้นะฮะอยู่ใน commu ทุก commu เลยนะโต๊ะตัวนี้เราก็ search คำว่าโทเค็นนะครับแล้วก็เลือก rank นะเลือก rank หนึ่งนี่แหละเพราะว่าเราเพิ่งอัพครั้งแรกไงนี่ครับเสีย 50,000 โอ้โห จุกจุกนี่ ประมาณเกือบ 4,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดตีเป็นตัวเงินบาทเนี่ยกลมๆเนี่ยประมาณเกือบ 4,000 บาทนั้นในการอัพตัวละครเราขึ้นมาตรงนี้เนี่ยแล้วกดตัว C ขึ้นมาคลิกที่รูปปีกลูกตรงลูกศรเลยฮะ ปั๊บ เรียบร้อยแล้วสังเกตตรงซ้ายล่างเนี่ยเราจะกลายเป็นเลข 1 แล้ว ตอนแรกมันเป็น 55 แล้วก็เราสามารถไปเก็บเลเวลตีมอนปกติแล้วเราเลเวลเราก็จะขึ้นมานะครับ พอเลเวลเราขึ้นมาพลังตัวละครเราก็จะเพิ่มขึ้นฮะหรือว่าเราจะซื้อเอาในตลาดก็ได้นะตัว EXP ที่เป็นขวดเนี่ยซื้อมากดก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ฟาร์มอยู่แล้ว ผมคงไม่ได้ซื้อตัวขวด EXP นะฮะยังไงเราก็ฟาร์มอยู่ทุกวันอยู่แล้วฟาร์มไปเรื่อยอีกอย่างหนึ่งครับเห็นซ้ายบนไหม combat จาก 59 เราขึ้นมาเป็น 60 ครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว combat ด้านบนเนี่ยมันคือตัวที่ทำให้เราสามารถสู้มอนได้นะ ต่อให้เลเวลซ้ายล่างเราอะเยอะขนาดไหน แต่ถ้าเกิดตัวซ้ายบนเลขซ้ายบนเนี่ยมันไม่สามารถสู้กับมอนได้เนี่ยเราก็จะตีมอนไม่โดนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ทำของมาดูดเลเวลอย่างเดียวทำเลเวลอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่สามารถตีมอนโดนครับ สมดุลของเกมนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากฮะในการที่ทำให้คนที่ไม่มาคนที่มาแบบว่ามาดูดเลเวลอย่างเดียว ไม่ทำตัวเนี่ยสู้มอนไม่ได้เลย คนที่ combat ไม่ถึงมอนเนี่ยต่อให้คุณสร้างตัวมาเป็นร้อยเป็นพันตัวมายืนตีมอนเนี่ยคุณก็ไม่สามารถตีมอนโดนแล้วไม่มีโอกาสตีมอนโดนเลยด้วยซ้ำครับ ต่อให้มายืนแบบเหมือนเกมอื่น ๆ ที่เราเคยเจอนะแบบมอนเก่งแค่ไหนเอา bot มายืนลุมกัน 50 ตัวมันจะสู้ได้ไงใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่ครับ มันทำให้ bot ไม่มีเลยครับในเกมนี้ bot ที่จะเอามายืนตีมอนที่เก่งๆ เพื่อจะ drop ของดีๆเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ทำของคือตีมอนไม่โดนเลยครับสู้มอนไม่ได้คือสู้ไม่ได้เลย ไม่ต้องเน้นจำนวนยังไงก็ตีมอนไม่โดนครับหนึ่งในข้อดีของเกมนี้ครับไหนๆก็ทำของแล้วบูซอเหลือนิดหน่อย ก็จะมาอัพเลเวลผ้าคลุมให้พลังของตัวละครเราเพิ่มขึ้นอีกนะฮะผ้าคลุมเนี่ยอัพแล้วเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังของ combat ด้วย ผมอยากให้มันขึ้นไป 61เนี่ยมันก็สามารถไปฟาร์มที่ map อื่นได้ด้วย เวลาโดนตีแบบนี้เราจะได้สลับไปตี map อื่นได้ ไปฟาร์มที่ map อื่นได้ วิธีการที่จะขึ้นเลเวลของผ้าคลุมก็คือเราต้อง feed ให้เต็มก่อน การ feed คือเหมือนการอัพเลเวลอุปกรณ์ชิ้นนั้นๆนะครับของเลเวลเดียวกันถ้าเกิดเรา feed ให้เลเวลมันเต็มเนี่ยพลังมันก็จะเยอะกว่าของเดิมๆที่ระดับเดียวกันนะครับแล้วก็การ feed เต็มมันสามารถอัพ rank นะครับของอุปกรณ์ชิ้นนั้นได้อีกนะครับ อันนี้ผมจะทำผ้าคลุมนะ ก็จะต้องอัพผ้าคลุมตัวนี้ให้เต็ม โดยใช้ขวดนะครับ ขวดตัวนี้เวลาเราทำ quest ต่างๆ ลง Rift วิ่ง raid ตีบอสนะครับ มันก็จะให้มาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ เวลา feed เนี่ยมันก็ต้องใช้อาเชียมด้วย ตาม EXP นะ มันเสียตาม EXP เลยนะ ไอ้ขวดสีชมพูที่ผมเปิดเนี่ย มันได้ EXP ขวดละ 130 เวลากด feed เข้าไปในผ้าคลุมเนี่ย ก็ต้องเสียอาเชียนทั้งหมด 130 ต่อขวด ผ้าคลุมของผมเนี่ย ถ้าจะอัพ EXP ให้เต็มอ่ะประมาณ 5,000 EXP ก็ต้องใช้ทั้งหมด 5,000 อาเชียม 5,000 อาเชียมก็ประมาณ 30 บูซออ่ะประมาณเกือบ300อ่ะแล้วเวลาอัพเสร็จแล้วเนี่ยไอตัว EXP อ่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยเลเวลสูงยิ่งใช้ EXP เยอะก็ต้องเสียอาเจียมเยอะทำของแต่ละชิ้นน่ะเกมนี้แม่งโคตรหนักราคาเหรียญเกมนี้มันถึงค่อนข้างดีครับทำของมันใช้เยอะมากแล้วทุกคนต้องทำของเพราะว่าถ้าไม่ทำมันก็จะเล่นไม่ได้เพราะว่าเกมมันก็ปรับความเก่งของมอนขึ้นเรื่อยๆอย่างล่าสุดมันปรับมาแล้วคนก็ต้องมาทำ gear score ใหม่ทำพลังใหม่จะมาทำของทีเดียวแล้วฟาร์ม end game อ่ะมันไม่ได้หรอกไม่งั้นเกมก็จะหยุดนิ่งอยู่แค่นั้นก็จะไม่มีคนทำของจะมีแต่คนฟาร์มด้วยความที่เกม ArcheWorld ครับมันมี1เซิร์ฟเวอร์พื้นที่ที่มันมีมอนมันก็จะมีอยู่แค่ที่เดียวมันไม่ใช่ว่ามีเซิร์ฟ1เซิร์ฟ2เซิร์ฟ3ให้เราย้ายใช่ไหมมันก็มีอยู่ที่เดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากฟาร์มในจุดที่มันมอนดีๆเราก็ต้องทำของมาสู้มาแย่งกันหรือว่ามาป้องกันตัวเองไม่ให้คนอื่นมาตีเพราะว่าตอนนี้ผมก็โดนไล่ตีเรื่อยเพราะว่าผมยังสู้เขาไม่ได้แต่เมื่อผมทำ gear score สู้มันได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมันเจอกันจะเต็มแล้วพอเต็มแล้วเราก็ต้องไปสร้างตัวที่จะเอามาตีบวกตัวผ้าคลุมเราขึ้นเป็น rank 3ตอนนี้ผมตีเป็น rank 2แล้วนะตอนนี้ผมตีผ้าคลุม rank 3ครับต้องซื้อไอ้ตัวต้องซื้อ Honor มาตัวนี้ก็สามารถหาได้ฟรีได้นะถ้าทุกคนมาเข้าร่วมกิจกรรมอ่ะในช่วงเย็นมันจะมีแบบกิจกรรมสกายฟินนะครับกิจกรรมที่เหมือนยกพวกตีกันอ่ะเข้าไปเป็น PVP เป็นกลุ่มครับถ้าเกิดชนะก็จะได้ตัวเนี่ยเหรียญตานี้มาแต่ถ้าเกิดเราไม่มีเวลาไปเล่นเราก็สามารถซื้อได้อย่างผมมันไม่มีเวลาไปเล่นผมก็ซื้อเลยมันจะใช้ Honor ประมาณ25อันในการ craft 1ครั้งแล้วก็อาเชียมอีก 2,000 เพื่อจะ craft ไอตัวกล่องเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยมันก็จะ random ออกมานะตั้งแต่9ถึง12เหรียญ search ดูเอานี่นะที่มันขึ้นเลข1ข้างหลังในวงเล็บอะคือสิ่งที่เราสามารถ craft ได้และเพราะว่าเรามีของครบแล้วในตัว ผมก็สร้างนี่มาก่อน 2,000 อาเชียมกับ25เมื่อกี้ที่สำคัญเนี่ยไอใบ awake ตัวนี้ครับใบตีบวกตัวเนี้ยมันมีโอกาสแตกนะเห็นป่ะผมใส่ไอผ้าคลุมมาเนี่ยมันมีโอกาส 33% ตีแม่งเลยติดก็ติด เฮ้ย เอาว่ะทีเดียวติดโอ้โหสุดยอดว่ะ rank 3แล้วต้องขึ้นประมาณ rank 4นะขั้นต่ำนะขั้นต่ำที่จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นต้องขึ้นผ้าคลุมไม่ได้ rank 4ตัวเนี้ยเนี่ย EXP 10,000แล้วเห็นไหมโหผมต้องใช้อาเชียมอีก10,000วันนี้น่าจะไม่พอเดี๋ยวฟาร์มรอบหน้าเสร็จจะมาขึ้นใหม่แล้วกันนะครับกับผ้าคลุมโอ้หนักอยู่นะเนี่ยอาเชียม10,000ก็50แล้วอะต่ำๆอะ feed ครั้งหน้าก็คือเสีย50บูซอนะครับถ้าตีครั้งเดียวติดก็จะเสียประมาณไม่กี่บูซอนะครับถ้าเกิดผมซื้อไอ้ตัวนี้มาติดอีก 33% ไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งรอบหน้ารอบก่อนเนี่ยผมตีขึ้น rank 2เนี่ยผมต้องตีถึง2ทีนะ ว่าจะติดถ้าเกิดตีไม่ติดก็มีโอกาสแตกอีกนะถ้าเกิดแตกเนี่ยก็ต้องทำใบอีกใบหนึ่งแต่ว่าเสียทรัพยากรแบบเมื่อกี้ออกมาซ่อมอีกใบ repair มาซ่อมแล้วถึงจะมาทำตีบวกได้อีกผมถึงบอกว่าเกมนี้นี่มันทำตัวละครเนี่ยมันเสียทรัพยากรค่อนข้างเยอะแล้วทุกคนต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่ได้นะครับมันถึงมีระบบหมุนเวียนในเกมค่อนข้างดีผมเปิดหินนี้ก่อนเดี๋ยวจะได้เอาไปขายกองละ20บูซอผมต้องหาให้ได้วันละ5กองอะตั้ง goal ให้ตัวเองไว้ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูอีกทีหนึ่งถ้าสนใจก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะ ผมมี commu ที่จะรองรับหรือว่าแนะนำเพื่อนๆให้เล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันตอนนี้ก็มีคนตามมาเล่นนะครับประมาณ 2-3 คนแล้วนะครับได้รายได้หลัก 10 หลักร้อยกันอยู่นะครับคือเล่นแบบยังไม่ได้เติมเยอะด้วย ไม่ได้ต้องลงทุนอะไรมากมายแค่เสียเวลามาเล่นนะครับตอนนี้ก็อะไรที่มันฟาร์มและได้เงินมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ